ข้อที่ สาม นะครับ ให้เขียนโปรแกรมภาษา Assembly ให้แสดงผลบน LED แปด ดวง โดยให้สว่าง หนึ่ง ดวงแบบ rotate left delay ทุก หนึ่ง วินาทีนะครับ และนี่ก็คือส่วนโค้ดของผมนะครับ โดยเดี๋ยวต่อมาผมจะอธิบายนะครับ อย่างแรกเลยผมให้พอร์ต A เนี่ยเป็น output ทุกพอร์ต โดยการโหลดเอ่อสองร้อยห้าสิบห้า ลงไปใน อาร์ สิบหก แล้วก็ส่ง อาร์ สิบหก เข้าไปใน Data Direction Register นะครับเท่านี้ก็จะทำให้ตัวของพอร์ต A เป็น output ทุก pin แล้วนะครับ ต่อมาโหลดค่า หนึ่ง ไปใน อาร์ สิบเจ็ด และและไปในส่วนของ loop นะครับ ก็อย่างแรกเลยคือทำให้ค่าที่อยู่ใน อาร์ สิบเจ็ด ลงไปในพอร์ต A นะครับ ก็เป็นการหยิบค่าที่อยู่ใน register อาร์ สิบเจ็ด ไปแสดงผลบน LED นะครับ ต่อมา rotate left อาร์ สิบเจ็ด นะครับ เพื่อที่จะนำไปแสดงผลใน loop ต่อไปนะครับ ต่อมาโหลด แปดสิบห้า ลงไปใน อาร์ ยี่สิบ แล้วก็ call delay นะครับ ส่วนของ subroutine delay เป็นการทำ operation ที่ไม่ส่งผลต่อ operation ของของโปรแกรมหลักนะครับ เพื่อที่จะเสียเวลาไป หนึ่ง วินาทีนะครับ โดยส่วนตัวของ delay เราทำการโหลด อาร์ ยี่สิบเอ็ด และ อาร์ ยี่สิบสอง ตามค่าตามนี้นะครับ ต่อมานี่คือส่วน loop ในสุดนะครับ ก็มี NOP นี่คือเป็น no operation นะครับ ก็คือเป็นคำสั่งที่ไม่ทำอะไร แต่ว่าใช้เวลาไปหนึ่ง clock cycle แล้วก็ต่อมาเราทำการ decrement อาร์ ยี่สิบสอง นะครับ และ branch ไปที่ ดี สอง ก็คือตรงนี้เมื่อ อาร์ ยี่สิบสอง เนี่ยมากกว่า หนึ่ง ก็แสดงว่าถ้าผมมี อาร์ ยี่สิบสอง เป็น สองร้อยห้าสิบห้า ตรงนี้ก็จะทำทั้งหมด สองร้อยห้าสิบห้า รอบนะครับ ต่อมาเมื่อทำเสร็จแล้ว สองร้อยห้าสิบห้า รอบ ก็จะไปอยู่ที่บรรทัดนี้ อาร์ ยี่สิบเอ็ด เมื่อมากกว่า หนึ่ง แสดงว่าเมื่อลบแล้วจะไม่เท่ากับ ศูนย์ แสดงว่าเมื่อ branch ก็เมื่อเมื่อมาถูกบรรทัดนี้ก็จะถูก branch ไปที่ ดี หนึ่ง ทำให้เราโหลด อาร์ ยี่สิบสอง ใหม่เท่ากับค่า สองร้อยห้าสิบห้า แสดงว่า loop ในเนี่ยจะต้องถูกทำงานทั้งหมดอีก ร้อยแปดสิบสี่ รอบนะครับ ก็คือ loop สองร้อยสิบห้า รอบแล้วต้องไป loop อีก ร้อยแปดสิบสี่ รอบ เมื่อ loop เสร็จ อาร์ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยจะเท่ากับ หนึ่ง branch เนี่ยก็จะถูก skip นะครับ ก็จะไปส่วน อาร์ ยี่สิบ ก็จะใช้หลักการเดิมเลยก็คือว่าเมื่อ อาร์ ยี่สิบ เนี่ยมากกว่า หนึ่ง มันก็จะถูก branch ไปที่ ดี ศูนย์ และ loop นี้เนี่ยก็จะถูกทำอีกนะครับ ก็คือถูกทำอีกทั้งหมด แปดสิบห้า รอบ ก็แสดงว่ามันมี loop สองร้อยสิบห้า นี้ทำไป ร้อยแปดสิบสี่ รอบ แล้วก็ไอ้ทั้งหมดนี้เนี่ยทำอีกทั้งหมดอีก แปดสิบห้า รอบนะครับ เมื่อทำเสร็จ อาร์ ยี่สิบ เนี่ยเท่ากับเท่ากับหนึ่ง branch ก็จะเมื่อ decrement แล้วเป็น ศูนย์ branch ก็จะ skip นะครับ ก็จะมาเป็นส่วนของ return แล้ว ต่อมาเมื่อ return เสร็จก็จะ relative jump ไปที่ส่วนของ output ไปที่ LED นะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นของโปรแกรมนะครับ ก็คือจะ loop แสดงผลไปเรื่อยๆ โดยต่อมาผมจะอธิบายส่วนของ delay เพิ่มนะครับ โดยส่วนของ delay ผมได้ทำการหา clock cycle ที่ใช้ระหว่างการที่เรา output ค่าจาก อาร์ สิบเจ็ด ไปใน LED รอบแรกกับอีกรอบนึงนะครับ โดยเนื่องจากว่าเราต้องการ delay หนึ่ง วินาที และเราใช้ clock cycle สิบหก ล้านครั้งต่อวินาทีทำให้เราต้องเอ่อใช้ clock สิบหก ล้านครั้งเพื่อที่จะเสียเวลาไป หนึ่ง วินาทีนะครับ โดยต่อมาผมก็จะได้ทำการคำนวณ delay ตรงนี้นะครับ โดยอย่างแรกเลยเป็นการคำนวณส่วนของ clock ของ instruction ที่ไม่ได้อยู่ใน loop นะครับ โดยส่วนตรงนี้ใช้ทั้งหมด เก้า instruction ส่วนตรงนี้ใช้ หก ส่วนตรงนี้ใช้ สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้ส่วนโหลด data เข้าไปในตัว อาร์ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ใช้ สอง นะครับ ต่อมาสมการนี้คือสมการของ loop สาม loop นี้นะครับ โดยอย่างแรกเลยคือตัวของ loop ในสุดจะทำการวนทั้งหมด สี่ clock cycle นะครับ ทั้งหมด สองร้อยห้าสิบห้า รอบ ก็คือขึ้นอยู่กับค่าของ อาร์ ยี่สิบสอง ก็คือ อาร์ ยี่สิบสอง คูณ สี่ แต่เนื่องจากว่าครั้งสุดท้ายเนี่ยมันจะใช้เอ่อ clock cycle น้อยน้อยลง หนึ่ง ครั้งนะครับ เนื่องจาก branch พอ skip แล้วเนี่ยมันจะใช้ clock แค่หนึ่งรอบทำให้ต้องลบหนึ่งไป ต่อมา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 ใน loop นอกนอกนอกขึ้นมาอีก คือ loop นี้ ก็แสดงว่า loop ในเนี่ยจะต้องทำงานทั้งหมด อาร์ ยี่สิบเอ็ด รอบนะครับ ก็เอา อาร์ ยี่สิบเอ็ด ไปคูณตรงนี้ และพอมาเราก็มาพูดถึง loop นอก loop นอกต้องทำงาน หนึ่ง สอง สาม สี่ clock cycle ตรงนี้นะครับ และเนื่องจากครั้งสุดท้ายเนี่ย มันก็ skip แสดงว่าต้องใช้แค่ clock cycle เดียว ผมเลยต้องแบ่งให้ว่าใช้ สี่ clock cycle สำหรับ อาร์ ยี่สิบเอ็ด ลบ หนึ่ง ครั้ง และครั้งสุดท้ายเนี่ยใช้แค่ สอง clock cycle นะครับ ต่อมามา loop นอกที่นอกสุดท้ายเป็น loop ของ อาร์ ยี่สิบ แสดงว่า loop ด้านในทั้งหมดเนี่ยต้องทำงานทั้งหมด อาร์ ยี่สิบ รอบนะครับ ก็คือเมื่อกี้ clock cycle ที่ใช้ทั้งหมดไปคูณด้วย อาร์ ยี่สิบ ต่อมามาพูดถึงส่วนของ loop นอกสุดท้าย มันจะต้องถูกใช้ไปทั้งหมด ห้า clock cycle นะครับ ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ก็เนื่องจากว่ามันมี อาร์ ยี่สิบ ลบ หนึ่ง ใช้ไป ห้า clock cycle แต่ว่ารอบสุดท้ายเนี่ยใช้เพียงแค่ สอง clock cycle นะครับ ก็นี่ก็คือสูตรของ clock cycle ที่ใช้นะครับ ต่อมาผมเลยได้ทำการเอาสมการเนี่ยเข้าสู่ MATLAB นะครับ แล้วก็หาค่า อาร์ ยี่สิบ อาร์ ยี่สิบเอ็ด อาร์ ยี่สิบสอง นะครับ ที่ทำให้ผลลัพธ์เนี่ยออกมาเป็น สิบหก ล้านครั้ง โดยได้คำตอบเป็น สาม แบบนะครับ ผมเลือกใช้คำตอบแรกก็คือ อาร์ ยี่สิบ เป็น แปดสิบห้า อาร์ ยี่สิบเอ็ด เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แล้วก็ อาร์ ยี่สิบสอง เป็น สองร้อยห้าสิบห้า นะครับ โดยส่วนตรงนี้คือส่วนที่ผมนำค่าที่ได้เมื่อกี้เนี่ยไปเช็คดูนะครับ ว่ามันเป็นจริงไหม ซึ่งก็เป็นจริงนะครับ คือใช้ทั้งหมด สิบหก ล้าน clock cycle แล้วผมก็ได้นำค่า ค่าที่คำนวณมาได้เนี่ยไปใส่ใน อาร์ ยี่สิบ อาร์ ยี่สิบเอ็ด อาร์ ยี่สิบสอง นี้ตรงนี้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะทำการโชว์ให้ดูนะครับ ว่าตอนที่แฟลชลงไปในบอร์ดแล้วเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง ก็นี่นะครับ ก็อยากที่เห็นก็คือตัวของ LED จะทำการ rotate left ทุกๆ หนึ่ง วินาทีนะครับ โดยเมื่อโดยจะมีการดับทุกดวงนะครับ เนื่องจากว่าการ rotate left เอ่อ rotate เมื่อบิตสุดท้ายเป็น หนึ่ง เนี่ย มันจะหยิบค่านี้ไปเก็บใน carry นะครับ และเอา carry มาใส่ในบิตน้อยสุด ซึ่งก่อนหน้านี้เป็นศูนย์นะครับ จึงทำให้ทุกๆ LED เนี่ยดับ